สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะครับ มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เราเรียนเรื่องการบวกกันไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการลบบ้างครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการลบโดยการ วาดรูปนั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยครับ ตัวอย่างแรกนะครับนี่เห็นไหมครับ ครูวาดรูป แมวไว้นะครับ นี่มีกี่ตัวครับช่วยกันนับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็สิบ สามตัวนะครับ แมวมีทั้งหมดสิบสามตัว ครูต้องการ เอาออกนะครับ ผิดผิดนะครับผิดนะครับ เอา ออก สามตัวครับ จะเหลือเท่าไหร่ครับ ออกสามตัวก็คือเราก็ตัดออกไปแล้วครับ หนึ่ง สอง สามเพราะฉะนั้นตัวนี้ทำไมไปแล้วสามตัวนี้ออกไปแล้วเพราะนั้นจะเหลือกี่ตัวครับอ่านับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าเหลือกี่ตัวครับเหลือ สิบ ตัวนั่นเองนะครับถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เขียนอะไรครับ สิบสามเอาออกไปเท่าไหร่ครับออกไปสามแสดงว่าบวกหรือลบครับ อ่าถูกต้องครับลบ ลบสามจะเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ สิบนั่นเองนะครับเราเขียนต่อไปว่า สิบนะครับ ถามว่าไม่วาดแมวได้ไหมอ๋อได้ครับไปดูตัวอย่างต่อไปครับนี่ เห็นไหมครับ วาดแมวมันทำไมครับ ยากเกินไปนะครับนี่ครูวาดไว้อาจจะดูไม่สวยหน่อยนะครับ สิบสามลบสาม ใช่ไหมครับเหมือนข้อเมื่อกี้เลยสิบสามลบสาม ครูวาดวงกลมครับไว้สองกองกองแรกครูวาดไว้สิบ กองที่สองวาดไว้สามจำได้ไหมครับที่เราเรียนเรื่องการบวกถ้าแบ่งเป็นสิบปุ๊บมันจะทำไมทันทีครับดูง่ายทันทีนะครับ สิบสามลบสามแสดงว่าเราต้องเอาออกไปเท่าไหร่ครับ สามก็คือนับไปเลยครับหนึ่ง สอง สาม กองนี้ออกไปแล้วเหลือกองหนึ่ง กองนี้ครูบอกแล้วว่าครูนับไว้เท่าไหร่ครับสิบเพราะฉะนั้นคำตอบจะเป็นจะเป็น สิบนั่นเองนะครับ ไปดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งถ้ามันไม่พอดีสิบแบบนี้ล่ะอ่าไปดูนะครับ อย่างนี้ครูเปลี่ยนวิธีการวาดเมื่อกี้วาดเป็นกองอาจจะดูยากใช่ไหมครับอันนี้ครูเปลี่ยนมาวาดเป็นแถวนะครับสิบสองลบสี่ใช่ไหมครับ แน่นอนว่าสิบสองเป็นตัวตั้งเราต้องวาดวงกลมกี่รูปครับสิบสองครับนี่ครูวาดไปแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครูวาดไว้สิบสองรูปใช่ไหมครับเห็นไหมครับฝั่งนี้ใช่ไหมครับนี่ครูก็แบ่งไว้ทำไมเหมือนกันครับแสดงว่ากองนี้มีเท่าไหร่ครับ สิบเหมือนกันนะครับแต่เปลี่ยนเป็นแนวนอน ลบออกไปเท่าไหร่ครับสี่เราก็ขีดค่าไปแล้วสี่ครับ เราขีดข้างนอกก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ขีดค่าครบแล้วเรานับ ส่วนที่เหลือครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเพราะฉะนั้นคำตอบจะได้ แปดนั่นเองนะครับเห็นไหมครับยากไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ เราก็แค่วาดรูปเท่าจำนวนตัวตั้งคือตัวด้านหน้านะครับ แล้วก็เอาตัวด้านหลังเนี่ย ลบออกนะครับก็คือค่าไปมีสี่ลบสี่เราก็ค่ารูปออกไป สี่รูปมีห้าเราก็ลบออกไปห้าแล้วก็นับจำนวนที่เหลือนั่นเองนะครับอ่าวันนี้ง่ายมาก งานสำหรับวันนี้นะครับ หน้าร้อยสามสิบสามถึงร้อยสามสิบห้านะครับ วิธีเดียวกันกับที่ครูสอนไปเมื่อกี้เลยนะครับทั้งสามหน้าเลยนะครับ ทำเสร็จแล้วส่งครูประจำวิชาที่สอนนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ